รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหุ่นดีสร้างได้ปี2นะคะ รายการที่จะพาทุกท่านค่ะ มาออกกำลังกายกันค่ะ เพื่อดูแลสุขภาพแล้วก็ฟิตหุ่นไปด้วยกันค่ะ กับดิฉันโค้ชปรางค่ะ
กับผมโค้ชแมนครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะ มาถึงตอนที่ 18 กันแล้วนะคะ ซึ่งมีชื่อตอนว่า
ปวดร้าวราน สะท้าน ไปถึงใจครับ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่าโปรแกรมวันนี้นะคะ จะเป็นโปรแกรมที่เป็นการ rehab นะคะ เพื่อฟื้นฟูนะคะ อาการสำหรับคนที่มีการบาดเจ็บช่วงสะโพกนะคะ ร้าวลงขาเลยค่ะ หรือว่ามีการปวดช่วงสลักเพชร ก็คือตัว piriformis นะคะ หรือว่าสะโพกด้านหลังนั่นเองนะคะ และอุปกรณ์นะคะที่เราจะพาทุกท่านนะคะ มาเล่นกันในวันนี้ค่ะ จะมีอุปกรณ์ด้วยกันทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันค่ะ ก็คือ 1 เลยคือตัวเก้าอี้นี้นะคะ 2 ค่ะ จะเป็นตัวลูกบอลนวดอันนี้ค่ะ แล้วก็ 3 เป็นยางยืดค่ะ แล้วก็ 4 เป็นผ้าขนหนูกันนะคะ อุปกรณ์จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ วันนี้เพราะว่าเราจะมีทั้งหมด 8 ท่าด้วยกันนะคะ ซึ่ง 4 ท่าแรกค่ะ จะเป็นการยืดเหยียดก่อนนะคะ ยืดเหยียดฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่มีการตึงตัวก่อนนะคะ แล้วก็ 4 ท่าหลังนะคะ จะเป็นโปรแกรมที่ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทั้งหมด 8 ท่านี้กันเลยนะคะ ท่าแรกของเราค่ะ จะเป็นท่าที่ชื่อว่า Pigeon Stretch นั่นเองค่ะ ซึ่งท่านี้นะคะเราจะเป็นการยืดนะคะ ช่วงสะโพกก่อนนะคะ โดยใช้ตัวเปล่าก่อนนะคะทุกท่านคะ ยังไม่ต้องมีอุปกรณ์นะคะ ซึ่งอาการที่มีการปวดสะโพกนะคะ ที่ร้าวลงขาหรือว่าปวดช่วงสลักเพชรนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นสำหรับคนที่มีการที่นั่งนานนะคะ หรือว่าเดินนานๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าท่า Pigeon Stretch นี้นะคะ เราจะยืดกันอย่างไรค่ะ เดี๋ยวให้โค้ชแมนทำให้ดูนะคะ ทีนี้ค่ะท่านี้นะคะเราจะให้ทุกท่านนะคะพับขาไว้หนึ่งข้างก่อนนะคะหลังจากนั้นค่ะอันนี้โค้ชแมนจะเริ่มยืดขาที่ด้านขวาก่อนนะคะ ค่อยๆพับนะคะช่วงสะโพกพับขาเข้ามาแบบนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะเราจะค่อยๆกดตัวลงแบบนี้เลยค่ะ นะคะลักษณะการกดตัวนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะส่วนที่เราได้ยืดเหยียดมากๆค่ะก็คือเป็นช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงสะโพกช่วงนี้ค่ะที่มีการตึงตัวมีการ กดเจ็บอยู่ตรงนี้ค่ะเวลาคลายนะคะเราค้างเอาไว้เลยนะคะค้างเอาไว้นานๆเลยนะคะ เอาแบบนี้เลยนะคะพยายามนะคะเอาตัวนะคะแนบกับพื้นให้เยอะๆนะคะช่วงสะโพกเนี่ยค่ะกดลงให้ลึกที่สุดเลยขาอีกข้างนะคะยืดตรงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้โค้ชแมนทำให้ดูอีกข้างได้ไหมคะ มาเป็นข้างซ้ายบ้างนะคะตอนนี้เราก็จะมายืดสะโพกข้างซ้ายบ้างนะคะ ค่อยๆกดสะโพกลงไปนะคะติดกับต้นขาเลยติดกับพื้นได้ยิ่งดีค่ะหลังจากนั้นค่ะลากตัวลงไปนะคะกดตัวลงไปลึกๆแบบนี้เลยนะคะ กดลงไปลึกๆยืดเยอะๆนะคะ บางคนนะคะบางทีเรานั่งนานๆนะคะเราก็จะมีการตึงตัวได้ก็คือกล้ามเนื้อหดตัวนั่นเองเพราะฉะนั้นค่ะเราจะต้องทำการยืดเหยียดก่อนนะคะ ทีนี้ค่ะอยากให้ท่านผู้ชมนะคะค้างไว้แบบนี้นะคะสักประมาณ 20-30 วินาทีค่ะเราสามารถทำได้ทั้งหมด 3-4 เซตเลยนะคะ โอเค ได้เลยค่ะโค้ชแมนคะ หลังจากนั้นนะคะเราค่อยๆยืดตัวขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะขยับไปขยับมาได้เลยนะคะเพื่อให้สะโพกนะคะรู้สึกว่าเรามีการยืดเหยียดเยอะขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้คือโค้ชแมนพยายามขยับตัวเยอะๆค่ะเพื่อให้สะโพกนะคะชัดเจนขึ้น โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะโค้ชค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นท่าแรกค่ะก็คือท่า Pigeon Stretch นะคะยังไงให้ท่านผู้ชมลองไปทำกันดูนะคะ ค่ะต่อมาท่าที่2นะคะจะเป็นท่า Seated Glute Stretch นั่นเองค่ะท่านี้นะคะเราก็จะมีอยู่ในการยืดเหยียดสะโพกก่อนนะคะและอุปกรณ์ที่ท่านี้ต้องใช้ค่ะเราจะมีตัวเก้าอี้ตัวนี้นั่นเองค่ะ การยืดเหยียดตัวนี้ค่ะเราก็จะยังอยู่ในการยืดช่วงสะโพกด้านในอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะให้โค้ชแมนทำให้ดูเลยค่ะว่าเรายืดอย่างไรค่ะ เริ่มต้นนะคะให้ทุกท่านนะคะนั่งลงไปที่เก้าอี้นะคะนั่งช่วงกลางๆก็ได้ค่ะไม่ต้องนั่งไปจนลึกสุดนะคะช่วงกลางๆหลังจากนั้นนะคะเราค่อยๆดึงขาหนึ่งข้างค่ะวางไขว้ไว้แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ค่ะตอนนี้โค้ชแมนยกขาขวาขึ้นมานะคะเพราะว่าเราจะเป็นการยืดสะโพกด้านขวาก่อนนะคะหลังจากนั้นค่ะโค้ชจะค่อยๆทำการโน้มตัวลงไปด้านหน้า แบบนี้เลยค่ะ เป็นการโน้มตัวลงไปข้างหน้าเพื่อให้สะโพกด้านนี้นะคะ ด้านขวาตรงนี้นะคะทำงานให้เยอะที่สุดเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ถ้าทุกท่านอยากให้ลงได้ลึกกว่าเดิม เราใช้มือนะคะ ด้านขวาตรงนี้กดช่วงเข่าขวานะคะ ค่อยๆดันลงไปแบบนี้นะคะ ดันไว้แบบนี้เลยค่ะ ดันให้ลึกๆ ให้รู้สึกว่าสะโพกช่วงนี้นะคะ เป็นการยืดยืดเยอะๆ ถ้าทุกท่านรู้สึกว่าสะโพกช่วงนี้นะคะ มีการตึงหรือมีการเจ็บมากขึ้น อันนี้เป็นอาการปกตินะคะ แสดงว่ากล้ามเนื้อตรงนั้นนะคะ มีอาการตึงตัวมาก เราถึงมีอาการเจ็บมากนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ให้ทำการยืดเยอะๆขึ้นนะคะเดี๋ยวขอดูอีกข้างหนึ่งบ้างค่ะโค้ชคะ ตอนนี้เราเป็นการยืดข้างซ้ายนะคะ ค่อยๆก้มตัวลงไปด้านหน้าเยอะๆนะคะ ก้มให้ได้มากที่สุดนะคะ เวลาก้มนะคะ ให้เทคนิคทุกท่านนะคะ ก็คือว่านั่งให้เต็มก้นเลยนะคะ อย่าพยายามโน้มหมายถึงว่าดันตัวมานะคะ ดันตัวมาจนแบบหลุดจากเก้าอี้นะคะ ให้ช่วงก้นนะคะ สะโพกติดกับเก้าอี้ไว้แบบนี้เลยค่ะ เราขยับแต่ตัวช่วงบน เพราะฉะนั้นพอเราขยับแค่ช่วงบน สะโพกยังติดเก้าอี้นะคะ สะโพกเนี่ยก็จะเป็นการยืดได้เยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใช้มือนะคะ กดลงไปให้ลึกที่สุดนะคะ ยิ่งเรากดลึกเท่าไหร่นะคะ สะโพกก็ยิ่งยืดได้มากขึ้นเท่านั้นนะคะ ท่านี้นะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ลองทำดูนะคะ สัก 20-30 วินาทีค่ะ 3-4 เซตได้เลยค่ะ ค่ะ เรามาถึงท่าที่ 3 กันแล้วนะคะ ท่านี้นะคะ ชื่อท่าว่า Piriformis Ball Massage นั่นเองค่ะ ซึ่งท่านี้นะคะจะเป็นการแก้ช่วงที่เราปวดช่วงสลักเพชรนะคะ ก็คือการปวดตรง Piriformis นั่นเองนะคะ โดยที่ท่านี้ค่ะ เราใช้ลูกบอลนวดตัวนี้นะคะ เข้ามาช่วยค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ลูกบอลตัวนี้ค่ะโค้ชแมนคะทำไมเราถึงเลือกลูกบอลตัวนี้ที่มี ปุ่มแบบนี้คะ เพราะอะไรทำไมเราไม่ถึงเลือกแบบที่เรียบๆคะ
ครับเพราะว่าลูกบอลที่มีปุ่มแข็งๆแบบนี้นะครับจะทำการกดเข้านะครับเข้าไปที่ตามเส้นกล้ามเนื้อนะครับได้ลึกมากกว่านะครับมากกว่าลูกบอลแบบเรียบๆทั่วๆไปนะครับผมก็จะมีประโยชน์มากกว่านะครับ
ใช่ค่ะ เพราะมันจะได้เป็นการกดจุดกดเจ็บได้เยอะขึ้นถูกต้องไหมคะ
อาใช่เลยครับ
ซึ่งลูกบอลตัวนี้นะคะ ทุกท่านสามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์กีฬานะคะ หรือว่าออนไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูท่าการนวดตัวนี้กันเลยค่ะ ว่าเราใช้นวดช่วงไหนของสะโพกที่เป็นตัว piriformis หรือปวดสลักเพชรตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ค่ะโค้ชแมนจะทำให้ดูด้านเป็นด้านซ้ายก่อนนะคะ ตรง piriformis หรือตรงสลักเพชรนะคะ จะเป็นอยู่ชั้นช่วงสะโพกนะคะ ด้านหลังช่วงนี้เลยนะคะ ช่วงนี้ที่มีอาการหดตัวหรือว่าเกร็งตัวอยู่ตรงนี้นะคะ เราวางลูกบอลเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ ทุกท่านคะ วางลูกบอลเอาไว้นะคะหนึ่งข้าง เราทิ้งน้ำหนักนะคะ มาที่ข้างที่เราวางลูกบอล หลังจากนั้นค่ะ เราใช้ขาอีกข้างหนึ่งค่ะ เป็นขาข้างขวา ชันพื้นเอาไว้นะคะ มือสองข้าง ไหล่สองข้าง ช่วยประคองตัวไว้ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเป็นการคลึงนะคะ คลึงช่วง piriformis นั่นเอง กดลูกบอลนะคะ ให้ลูกบอลนะคะ ช่วยกดลงไปลึกๆเลยนะคะ อันนี้โค้ชรู้สึกตรงที่สลักเพชรหรือยังคะ
รู้สึกจี๊ดมากเลยครับตอนนี้ครับ
แสดงว่ามีการตึงตัวอยู่ด้วยถูกต้องไหมคะ
อาใช่ครับผม
ใช่ค่ะ ทีนี้ค่ะให้ทุกท่านนะคะ ค่อยๆดันตัวนะคะ ไปมาแบบนี้เลยนะคะ คลึงไปรอบๆตรงช่วงที่มีอาการปวดตรงนี้นะคะ ถ้ามันมีอาการจี๊ดๆนะคะ อันนี้เป็นอาการปกติเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เราค่อยๆทำการนวดไปเรื่อยๆ นวดไปเรื่อยๆ นวดไปเรื่อยๆ อย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้ค่ะ ให้ทุกท่านนะคะ ลองทำดูทั้งสองข้างเลยนะคะ ลองดูค่ะว่าข้างไหนค่ะ มีอาการเจ็บมากน้อยต่างกันไหมนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกข้างใดข้างหนึ่งปวดมากกว่า แสดงว่าข้างนั้นๆนะคะ มีอาการตึงตัวมากกว่านะคะ บางคนที่นั่งนานๆ นั่งเก้าอี้ทำคอมนานๆนะคะ เดินนานๆค่ะ ก็จะมีอาการปวด เพราะฉะนั้นค่ะ ให้ทุกท่านนะคะ กดคลึงไปเรื่อยๆนะคะ หมุนไปรอบๆเลยนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ลองทำดูนะคะ สักข้างละ 20-30 วินาที 3-4 เซต ได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นท่าที่ 4 นะคะ ท่านี้นะคะ ชื่อท่าว่า lying glute stretch นั่นเองค่ะ เราก็ยังอยู่ในท่าที่ยืดช่วงสะโพกนี้นะคะ แต่ว่าท่านี้ค่ะ มีเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ เราจะมีการยืดตรงช่วงต้นขาด้านหลัง และก็ยืดน่องด้วยนะคะ แต่ท่านี้ค่ะ เราใช้อุปกรณ์ค่ะ ก็คือ ผ้าขนหนูตัวนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งท่านี้ค่ะ เราจะเป็นการยืดกันนะคะ โดยทำท่าที่เป็นการนอนกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาให้โค้ชแมนนะคะ ทำท่าให้ดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ โดยเริ่มจากนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ นอนลงนะคะ ที่เสื่อก็ได้หรือที่พื้นก็ได้นะคะ เราใช้ผ้าขนหนูนะคะ พันครึ่งเอาไว้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้ทุกท่านคะ วางผ้าขนหนูตรงช่วงเท้านะคะ ช่วงสันเท้าช่วงนี้เลยนะคะ ช่วงด้านหน้านี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ขาข้างหนึ่งค่ะวางตึงค่ะขาข้างหนึ่งยกขึ้น นะคะ ตอนนี้โค้ชแมนกำลังยืดขาขวาอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทีนี้นะคะตอนนี้ค่ะ ส่วนที่เรายืดนะคะเห็นชัดเจนเลยจะเป็นช่วงต้นขาด้านหลังช่วงนี้ ลากมาถึงน่องช่วงนี้นะคะช่วงบนหลังจากนั้นนะคะ ถ้าเราต้องการยืดให้เยอะขึ้น ให้เราดึงผ้าขนหนูนะคะให้ปลายเท้านะคะหมุนเข้ามาเยอะขึ้นแบบนี้นะคะ กดลงเยอะขึ้นอันนี้โค้ชแมนตึงไหมคะเนี่ย
ตึงมากเลยครับ
เดี๋ยวขอดูอีกรอบหนึ่งนะคะเริ่มต้นให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งนะคะ วางผ้าขนหนูไว้ที่ตรงช่วงฝ่าเท้าช่วงนี้เลยนะคะหลังจากนั้นค่ะทุกท่านงอเข่าไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็ยืดขาขึ้นพยายามให้ตรงที่สุดเลยนะคะ ทีนี้รอบสองอย่างนี้นะคะ พอโค้ชแมนทำใช่ไหมคะขาจะรู้สึกว่ามีการตึงขึ้นมากขึ้นนะคะเพราะว่ารอบแรกค่ะเราได้ทำการยืดเหยียดไปแล้วนะคะรอบที่2ก็จะยืดได้มากขึ้นทีนี้ค่ะโค้ชแมนขออีกหนึ่งข้างขออีกหนึ่งรอบค่ะ หนึ่งรอบก็ได้ค่ะข้างนี้ผู้ชมจะได้เห็นชัดๆพอรอบที่3ขาก็จะมีความ ตรงได้มากขึ้นนะคะเพราะว่ากล้ามเนื้อส่วนที่เรายืดนะคะเริ่มคลายตัวแล้วนะคะ อันนี้ค่ะเรายืดไปทั้งสะโพกด้วยนะคะตอนนี้โค้ชแมนรู้สึกสะโพกช่วงไหนบ้างคะ
จะเป็นกล้ามเนื้อสะโพกนะครับช่วงด้านล่างนะครับผมแล้วก็รู้สึกตึงมาที่ต้นขาด้านหลังนะครับจนถึงน่องแล้วก็ข้อเท้าเลยนะครับ
แสดงว่าช่วงสะโพกก็ชัดเจนอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับรู้สึก ได้ยืดชัดเจนอยู่ครับผม
ค่ะดีเลยค่ะเพราะท่านี้นะคะทุกท่านคะดีมากๆตรงที่สะโพกก็ได้ด้วยช่วงต้นขาหลังด้วยแล้วก็ช่วงน่องด้วยนะคะ แล้วตัวนี้ค่ะมันจะมีความเกี่ยวเนื่องกันนะคะก็คือว่าถ้าเรายืดสะโพกแล้วนะคะช่วงต้นขาหลังกับช่วงน่องเนี้ยค่ะพอมีอาการคลายตัวได้มากขึ้นก็จะทำให้ช่วงสะโพกตรงนี้ค่ะมีอาการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นด้วยถูกต้องไหมคะโค้ชคะ
ใช่เลยครับถูกต้องเลยครับ
ค่ะอันนี้ท่านี้ดีมากๆเลยนะคะแนะนำให้ทุกท่านนะคะทำข้างละ 20-30 วินาทีทำทั้งหมด 3-4 เซตได้เลยค่ะ ค่ะเรามาถึงท่าที่ 5 กันแล้วนะคะท่านี้นะคะจะเป็นชื่อท่าว่า Band Clamshell นั่นเองนะคะซึ่งท่าที่5ถึง8นี้นะคะเราจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อนะคะให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะหลังจากที่เราได้ทำการยืดเหยียดหรือ stretching กันไปแล้วนะคะและท่านี้ค่ะอุปกรณ์ที่เราใช้ค่ะคือตัวยางยืดตัวนี้นะคะจะเป็นยางเส้นเล็กหรือเป็น mini band ตัวนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวถามโค้ชแมนก่อนค่ะว่าวิธีการเลือกยางค่ะเราควรเลือกตั้งแต่ ความหนักเท่าไหร่ดีคะสำหรับท่านี้คะ
ก็สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับให้เรานะครับเริ่มจากการเลือกน้ำหนักของยางนะครับเริ่มจากน้ำหนักเบาจนถึงปานกลางก่อนนะครับผมแล้วพอเราเริ่มแข็งแรงขึ้นนะฮะก็ถึงค่อยเพิ่มน้ำหนักยางนะครับเป็นน้ำหนักที่มีความหนักมากขึ้นได้เลยครับ
ถูกต้องเลยค่ะแล้ววันนี้โค้ชแมนเลือกน้ำหนักประมาณไหนมาคะ
นี่เป็นน้ำหนักปานกลางนะครับผม
น้ำหนักปานกลางนะคะโอเคค่ะและถ้าฝึกในท่า clamshell ตัวนี้นะคะทุกท่านคะเราจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อสะโพกด้านข้างนะคะซึ่งมีความสำคัญโดยตรงกับคนที่มีอาการปวดสะโพกที่ร้าวลงขาเลยนะคะเนื่องจากมีการอ่อนแอช่วงนี้นะคะและท่านี้ค่ะก็คือพลาดไม่ได้เลยค่ะที่เราจะต้องมาลองฝึกกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราทำอย่างไรกันบ้างคะ เริ่มจากให้ทุกท่านนะคะ นอนตะแคงนะคะ ใส่ยางแล้วก็นอนตะแคงลงด้านข้าง เรานอนตะแคงลงนะคะโดยที่เราเป็นการงอเข่าแบบนี้ไว้นะคะให้ยางนะคะอยู่ที่เหนือเข่าแบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นค่ะเราจะชันตัวขึ้นโดยใช้ศอกวางก็ได้นะคะหรือทุกท่านบางท่านอาจจะนอนลงไปเลยก็ได้นะคะแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะคะทีนี้ค่ะเริ่มต้นนะคะเราต้องการฝึกกล้ามเนื้อช่วงนี้ เป็นสะโพกด้านข้างช่วงนี้นะคะคือกล้ามเนื้อกลูตมีเดียสเป็นกล้ามเนื้อช่วงนี้นั่นเองนะคะทีนี้ค่ะให้ทุกท่านนะคะเกร็งหน้าท้องไว้ก่อนนะคะอันดับแรกหลังจากนั้นค่ะเราจะค่อยๆโฟกัสมาว่าเราใช้กล้ามเนื้อช่วงนี้นะคะเป็นตัวเปิดขึ้น และเปิดให้สุดเลยค่ะ ค่อยๆเปิดขึ้นนะคะ เวลาเปิดนะคะให้ทุกท่านนะคะวางเท้านะคะประกบกันไว้ชิดกันไว้แบบนี้เลยนะคะ และเป็นการเปิดนะคะต้านยางตัวนี้ขึ้นมาแบบนี้เลย เปิดให้กว้างที่สุดเท่าที่ทุกท่านเปิดได้นะคะ ทีนี้ค่ะเรามีเทคนิคเล็กๆนะคะเราใช้นิ้วนะคะสามารถจับไปช่วงสะโพกตรงนี้ได้ นะคะให้เรารู้สึกว่าเราใช้ตรงนี้ค่ะเป็นตัวโฟกัสดึงขึ้น นะคะ ทีนี้ค่ะมันจะทำให้เราโฟกัสง่ายขึ้นนะคะเปิดออกแบบนี้นะคะลงนะคะขึ้น หายใจออกแล้วก็ลงหายใจเข้าแบบนี้นะคะให้ทุกท่านนะคะทำทั้งสองข้างเลยนะคะข้างละกี่ครั้งดีคะโค้ชคะ
สำหรับท่านนี้นะครับทำข้างละ 15-20 ครั้งนะครับข้างละ 3-4 เซตนะครับ
ค่ะยังไงท่านผู้ชมลองไปทำกันดูนะคะ ค่ะตอนนี้เรามาถึงท่าที่ 6 กันแล้วนะคะท่านี้นะคะชื่อท่าว่า Band Hip Abduction นั่นเองนะคะซึ่งเราก็ยังอยู่ในอุปกรณ์ที่เป็นตัวยางยืดตัวนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะท่านี้ค่ะเราก็จะพาทุกท่านนะคะมาโฟกัสกันที่ช่วงสะโพกด้านข้างนะคะท่านี้ค่ะจะเป็นการท้าทายมากกว่าท่าที่แล้วยังไงคะโค้ชแมนคะ
ท่านี้นะครับจะเป็นการออกแรงนะฮะกล้ามเนื้อสะโพกด้านข้างนะครับในการเตะขาออกด้านข้างนะครับซึ่งจะมีความท้าทายแล้วก็เป็นการเคลื่อนไหวที่แตกต่างจากท่าที่แล้วนะครับผม
นะคะเพราะว่าเราใช้นะคะช่วงสะโพกทั้งหมดลากไปถึงต้นขาเลยนะคะเป็นการยกขึ้นนะคะซึ่งจะทำให้มีความรู้สึกว่ากล้ามเนื้อสะโพกนะคะได้ใช้งานหนักขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะให้ทุกคนนะคะนอนตะแคงข้างลงก็ได้นะคะแล้วก็ใส่ตัวยางตรงนี้นะคะ ไว้ที่เหนือหัวเข่าของทุกท่านเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะให้ทุกท่านค่ะนอนตะแคงลงด้านข้างแบบนี้นะคะ ท่านี้ค่ะเราจะเป็นการยืดเหยียดขานะคะให้ตรงแบบนี้เลยค่ะ ใช้ศอกอีกด้านนะคะชันเอาไว้นะคะแล้วก็เกร็งหน้าท้องก่อนนะคะอันดับแรก เกร็งหน้าท้องนะคะพร้อมทั้งใช้ตั้งแต่ช่วงสะโพกช่วงนี้ตั้งแต่ที่โค้ชแมนจับช่วงนี้เลยนะคะยกมายาวเลยค่ะยกขาขึ้นทั้งหมด โอเค เกร็งขึ้นแบบนี้นะคะยกขึ้นเลยนะคะ นี่แหละทีนี้นะคะเวลาขึ้นนะคะให้ทุกท่านนะคะหายใจออกนะคะเวลาลงหายใจเข้า นะคะ ขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้าแบบนี้นะคะ เวลาโฟกัสค่ะโค้ชคะตอนนี้โค้ชโฟกัสอยู่ช่วงนี้เลยใช่ไหมคะ
อาใช่เลยครับผม
ช่วงสะโพกด้านข้างนะคะ ทีนี้ค่ะถ้าเราลองค้างไว้สักนิดได้ไหมคะสัก3วิได้ไหมคะ1 2 3
อืม
ค่อยๆลง นะคะถ้าทุกท่านนะคะอยากรู้สึกท้าทายขึ้นแนะนำนะคะให้ค้างเอาไว้นะคะเริ่มต้นจาก 2-3 วิค่อยๆขยับไป5วิ10วินาทีก็ได้นะคะเพื่อการที่สะโพกตรงนี้ค่ะจะเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อขึ้นและทำให้เราสร้างกล้ามเนื้อได้มากขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งตัวยางตัวนี้ก็จะมีผลช่วยในเรื่องของเพิ่มแรงต้าน นะคะที่มากกว่า body weight ของเราเองนะคะ ยางนะคะจะมีความหนักขนาดไหนก็ได้เริ่มต้นเบาก่อน ค่อยๆขยับไปปานกลางแล้วก็ค่อยไปหนักได้แบบนี้นะคะเวลาลากขึ้นนะคะใช้ตั้งแต่ช่วงสะโพกถึงช่วงข้อเท้าแบบนี้เลยนะคะ จะทำให้รู้สึกว่าเราโฟกัสสะโพกได้ชัดขึ้นตอนนี้โค้ชแมนขาเริ่มสั่นแล้วแสดงว่ารู้สึกเกร็งมากๆใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับผม รู้สึก ปวดกล้ามเนื้อสะโพกด้านข้างมากๆเลยครับผม
ค่ะแล้วอย่างนี้แนะนำท่านผู้ชมทำกี่ครั้งต่อข้างกี่เซตดีคะ
ครับแนะนำนะครับให้ทำนะฮะข้างละ 15-20 ครั้งนะครับ 3-4 เซตได้เลยครับ
ค่ะยังไงท่านผู้ชมลองไปทำกันดูนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงท่าที่7กันแล้วนะคะท่านี้นะคะชื่อท่าว่า Band Glute Bridge นั่นเองค่ะซึ่งท่านี้ค่ะอุปกรณ์ที่เราใช้ค่ะก็ยังจะเป็นตัวยางตัวนี้นั่นเองนะคะ ท่านี้ค่ะจะต่างกับท่าที่แล้วตรงที่เราเป็นการฝึกกล้ามเนื้อทั้งสองข้างของสะโพกเลยนะคะซึ่งจะเป็นกล้ามเนื้อใหญ่ก็คือกล้ามเนื้อ glute maximus นั่นเองเป็นกล้ามเนื้อก้นทั้งสองข้างนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวิธีการทำท่านี้ค่ะเราทำกันอย่างไรค่ะ โดยเริ่มต้นนะคะท่านี้ก็คือเป็นการเล่นท่า glute bridge นั่นเองค่ะโดยที่เราเสริมยางเข้าไปนะคะ ท่านี้ค่ะโค้ชแมนจะใส่ตัวยางนี้นะคะไว้ที่เหนือเข่าแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราจะค่อยๆนะคะนอนหงายลงค่ะที่เสื่อหรือที่พื้นนะคะแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะโค้ชแมนจะวางเท้าเอาไว้ชิดกันแบบนี้นะคะ วิธีการวางเท้าชิดกันนะคะจะต่างกับแบบวางขากว้างขอแบบกว้างหน่อยนะคะ ทีนี้ค่ะโค้ชแมนลองยกขาแบบกว้างให้ดูพอกว้างนะคะเราจะยกสะโพกขึ้นแบบนี้ นะคะ ทีนี้ค่ะขออีกทีได้ไหมคะ3 2 1ขึ้น โอเคทีนี้ค่ะขอเป็นการวางเท้าชิดกันบ้างค่ะ นี่ค่ะเริ่มต้นโค้ชแมนลองยกขาขึ้นก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถามความรู้สึกโค้ชแมนก่อนนะคะ ว่าโค้ชคะ ตอนนี้ค่ะวิธีการวางขาค่ะถ้าเราวางขากว้างกับวางขาแคบ แบบไหนคะที่แนะนำท่านผู้ชมให้วางดีกว่าค่ะ
นะครับ
ยกขึ้นมา
ถ้าเกิดว่าเป็นสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับผมให้เรานะฮะเริ่มจากการวางขาแบบกว้างก่อนนะครับผมแต่ว่าเมื่อเรานะครับเริ่มแข็งแรงขึ้นนะครับก็ให้เรานะฮะเปลี่ยนเป็นการวางขาแบบแคบนะครับก็ทำให้เราเนี่ยได้ challenge กล้ามเนื้อสะโพกได้มากขึ้นเองครับ
โอเคค่ะซึ่งจะมีวิธีการวางขาแบบนี้นะคะซึ่งวันนี้โค้ชแมนจะทำวิธีการวางขาแคบใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเริ่มต้นให้ดูกันเลยค่ะ พอเราวางขาไว้แล้วใช่ไหมคะหลังจากนั้นค่ะทุกท่านนะคะเกร็งช่วงท้องเอาไว้นะคะพยายามกดหลังล่างนะคะให้ติดกับพื้นให้มากที่สุดนะคะล็อกสะโพกโดยการหมุนสะโพกมาด้านหน้าหลังจากนั้นค่ะเกร็งท้องหายใจออกดันสะโพกขึ้นค่ะ โอเค ลงค่ะ ทีนี้ค่ะ ตอนดันขึ้นนะคะ โค้ชแมนจะมีการดันขึ้นค่ะ แล้วก็เปิดช่วงเข่าให้กว้างขึ้น พอเราเปิดเข่าให้กว้างขึ้นแบบนี้ค่ะ จะทำให้กลูตด้านหลังค่ะทำงานได้เยอะมากขึ้น นะคะ โอเคค่ะ ขออีกหนึ่งที่ แบบนี้ค่ะ เวลาขึ้นนะคะ พยายามขึ้นนะคะ ให้ตัวตรงนะคะ ให้รู้สึกว่าขึ้นโดยใช้ก้นเนี่ยดันขึ้นให้เยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้เลยนะคะ แล้วก็กางขาออกแบบนี้ ช่วงกลูตทั้งหมดของด้านหลังจะทำงานได้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยที่ ท่านี้ค่ะ เราจะทำกันนะคะ สัก 15-20 ครั้งค่ะ แล้วก็ 3-4 เซตได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงท่าที่ 8 กันแล้วนะคะ ท่านี้นะคะ ชื่อท่าว่า Band Fire Hydrant นั่นเองค่ะ ซึ่งท่านี้ค่ะ อุปกรณ์ก็จะยังเป็นตัวยางตัวนี้นั่นเองนะคะ ท่านี้ค่ะ เราก็ยังเป็นการฝึกสะโพกนะคะ ช่วงด้านข้างนะคะ ตัวนี้โดยท่านี้ค่ะ จะแตกต่างกับท่าอื่นตรงที่ท่าค่ะ เราจะเป็นการคลานเข่าลงค่ะ ทีนี้ถามโค้ชแมนก่อนค่ะว่าทำไมเราถึงทำท่านี้คะ มันแตกต่างอย่างไรกับท่าที่ผ่านมาคะ
อืมครับ สำหรับท่าฝึก Fire Hydrant นะครับจะเป็นการฝึกนอกจากเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อสะโพกแล้วนะฮะยังเป็นการฝึกเพื่อเพิ่มความมั่นคงนะครับให้กับสะโพกทำให้สะโพกของเรานะครับมีความนิ่งมั่นคงมากขึ้นเท่ากันทั้งสองฝั่งครับ
ซึ่งจะเหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่ต้องการแบบออกกำลังกายอย่างเช่น คนที่ออกกำลังกายแบบนักวิ่งอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
อาใช่เลยครับผม
ค่ะ เพราะว่าเราจะต้องมีการ มั่นคงของสะโพกก็คือความ stable นั่นเองนะคะ
อืม
ซึ่งท่านี้ค่ะท่านผู้ชมคะเราก็จะมาลองทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราทำกันอย่างไรคะ โดยเริ่มต้นนะคะท่านี้เราจะเป็นการวางนะคะ เข่าลงไปนะคะ โดยที่ใส่ยางนะคะขึ้นมาที่ช่วงเหนือหัวเข่าแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะโค้ชแมนจะทำให้ดู2แบบนะคะ แบบคลานเข่าแบบนี้กับอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบยืนนะคะ เริ่มต้นที่แบบคลานเข่าก่อน ให้ทุกท่านนะคะ วางมือนะคะ ไว้ที่ช่วงระดับหัวไหล่แบบนี้เลยนะคะ ล็อกหน้าท้องเอาไว้นะคะ อย่าให้หลังแอ่นนะคะ อันนี้คือหลังแอ่น อันนี้ไม่ได้นะคะ ต้องเกร็งท้องยกขึ้นนะคะ ให้หลังตรงแบบนี้นะคะ ล็อกหน้าท้องเอาไว้นะคะ เราสามารถ ทำตรงหน้ากระจกก็ได้ เราจะได้ดูว่าหลังเราตรงไหมนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะค่อยๆยกสะโพกขึ้น ทีละข้าง เวลาเรายกสะโพกขึ้นนะคะ ให้เราเปิดออกด้านข้างแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ค่ะ กล้ามเนื้อสะโพกช่วงนี้ค่ะ จะเป็นการทำงานเยอะขึ้นนะคะ โดยที่เราเกร็งท้องเห็นไหมคะ ว่าพอเราเกร็งท้องปุ๊บตัวเราจะตรง สิ่งที่เราโฟกัสคือช่วงสะโพกตรงนี้เท่านั้นนะคะ ก็จะโดนสะโพกช่วงนี้เต็มๆเลยนะคะ ลากมาถึงช่วงต้นขาด้านข้างแบบนี้ด้วยนะคะท่านี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแบบยืนบ้างค่ะ แบบยืนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการฝึกเพื่อความ challenge เพิ่มขึ้นในการทรงตัวด้วย แล้วก็ทำให้มั่นคงด้วย เนื่องจากว่าเราต้องทิ้งน้ำหนักไว้ที่ข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้น เพื่อที่เราจะยกขาขึ้นอีกหนึ่งข้าง โค้ชทำให้ดูนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทุกท่านเกร็งท้องเอาไว้แบบนี้นะคะ ล็อกตัวให้ตรง ล็อกตัวให้นิ่ง ยกขาขึ้นมาแค่หนึ่งข้างเท่านั้น ก็คือช่วงสะโพกด้านข้างตรงนี้ แบบนี้เลยนะคะ เกร็งเอาไว้ ซึ่งตัวนี้ค่ะ ตอนนี้โค้ชแมนจะเป็นการฝึกความ stable ของสะโพกด้านซ้ายด้วยนะคะ ท่านี้ก็จะ challenge ไปอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ แนะนำให้ลองทำทั้ง2ท่า 2 แบบก็ได้นะคะทีนี้โค้ชคะแนะนำท่านผู้ชมหน่อยค่ะว่าเราทำกี่เซตดีคะ
ให้เรานะครับทำนะครับข้างละ 3-4 เซตนะครับข้างละ 15-20 ครั้งนะครับผม
ค่ะลองไปทำกันดูนะคะ ค่ะ และวันนี้นะคะ เราก็ได้มาออกกำลังกายกันนะคะ ในโปรแกรม Rehab ฟื้นฟูนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดร้าวสะโพกลงขาหรือว่าปวดสลักเพชรได้แล้วนะคะ วันนี้ค่ะโปรแกรมของเราค่ะต้องถามโค้ชแมนค่ะว่ารู้สึกยังไงคะ
นะครับรู้สึกว่าเป็นโปรแกรมที่ได้ประโยชน์มากๆนะครับผมรู้สึกว่าอาการปวดนะครับบรรเทาลงเยอะเลยครับผม
เยี่ยมเลยค่ะท่านี้นะคะเราจะมีกันทั้งหมด8ท่านะคะ อย่าลืมนะคะทุกท่านนะคะ4ท่ายืดนะคะ แล้วก็4ท่าออกกำลังกายนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ เพื่อการบรรเทาสำหรับคนที่มีการปวดนะคะ นั่งนานๆ หรือว่าเจ็บสะโพกนานๆนะคะ และก็สำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าทุกท่านนะคะ หรือว่าท่านไหนนะคะ ที่ทำตามคลิปนี้ไม่ทันค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยค่ะ ทาง www.etvthai.tv นะคะ ในรายการหุ่นดีสร้างได้ปี 2 นะคะ ทางช่อง ETV ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ และพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ